ว่าแด่นดน้องเออไอโฟนซิบหกกันหวเอ้วยว่าส3องสามมือก oh, ็ไปซื้อโบอกส่องนี้ยขายหมูโบค่อยดีนะเอาเอยบอกถ้าส3องสามมือกับโบได้หวาซิเลิกกับเพื่อนบุญวาเอาฟังเอคอนดูเอาฮัลโหลฮัลโหลเอาบักสุทีฮักของเอ้บักสุทีฮักของเอ้ยิ๊มมี่กับวางเหรอ 走走。<laughs> so, so. ยม,นนยมึงนี่มึงไม่หัวใจหรือวะอ่านี่มึงคือทำเดึกจังหวะหัวใจก็เดือดทำลายไปเมื่อกี้นี่นีอย่างของมึงหัวใจผู้ใหญ่ถูกทำลายกูยทำหัวใจหมูมึงมีบบหัวใจกูนี่แหละเดือกทำลายนี่ยหัวใจหมูมึงซ้อเขามึงอยากได้ตัวไหนมึงซ้อเขาหัวใจกูนี่มันหนุ่ยปุ้ยแล้วโอ้ยหามเ้ยกูผู่ซื้อหรอกกูเห็นหนามึงแล้วกวกินมันแสบ ไอย้ยางโจอมอยยังหัวจกหัาจใจนใจีนจ่แหละคนซีซีปลายปลี่ยวค่ะเนะ่กูไม่เหวเข้าใจกูดอกกูว่าายัางไปก็ไม่ไมหเหยเจอกูดอกมีแต่คนที่สมน้ำหน้ากูแ <c oughs> ม่ค่ะมีหมูติดมันบอ <c oughs> หมูติดมันบ่มีดอกมีแต่คนติดนี่อยู่นี่น่ะเ <c oughs> อาคือาวาจังสัน แล้วหมูเจ้านี่มันสดบอหมูมันสดอยู่ดอกมีแต่คนนี่นะมันบ่สดนะโอ้ถามดีๆก็ตอบกวนตีนเนะาะตาหมูกูจะใส่เอาซัหน่อยน,นะซื้อหั่นไม่แมนดอกเออใส่มาเลยทั้งมาเลยน่าใส่หัวใจหมูขาหนิตาใจแล้วบ่ฟฟาอันแม่ค้ามีสมองอยู่หวะ เา่าปากผ้านี่กันกูมีสมองกูจะมาขายเครื่องไหนวะคุณมึงก็มาถามก่อนติ่งกูแหละกูยขายเครื่องบ่ได้นี่นะวุวยอา้าวคอยถามหาสมองหมูนะสมองเจ้าค่อยบ่เอาหรอกโอ้เมืองเอาตับไตใจมั่งนะม่มีแต่หัวใจไม่ค้านี่ล่ะมันบางทลายมันแล้วมูนุยปุยมเบื้องนี้อกหักมาได้เนยเนาะออ เท่าพอไปจูดแล้วกันยังสีอกหักอยู่วะเจ้าคือเจ้านี่นะรัดเอาตับให้ค่อยโลนึงดูเออโอครับซื้ออย่างไยกันซื้อคำว่าเจ้านะว่าเบาๆก็เจ็บอันนี้ว่าสบกยันยังคุยเนาะจะเอาลูกค้าดีว่เอาเท่าไรเอายังมาถามคืนอยู่ตาแทกเจ้าบุฟังวะเออหูแทกนะฮะค่อยว่าเอาตับโลนึงบริหินวะเออโอ้ดี อันไหนก็บด,ดีไปบ่นเออกูนี่นะเอาสแกนบลนสแกนก็ชิ่ได้สแกนตัวส์โอ้ธนาคารเอซิลิด้าพื้นวาอันคิวอาร์เพื่อนนี่นะเออชีวิต่ค่อยก็บมินดีอย่างเดียวนี่แหละเอซิลิด้านี่แหละที่ดีน้ำค่อยนะ่ะอันนี้มันกำบ,บงังมืดจิมมี่ค่อยนะ่ะโอ้ยอยากมันจมอันเดอเนาะเอาขอให้แม่ค้าโชคดีเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสดีหยังเอาเจ้าบุหัวะส่งดเดี๋ยวนี้ดีหยังว่าสู้ฟังเลด้วยโอ้ยอันมีข้อดีนาตัวเองก็ยังบุหัวเจ้าสาวให้ก่อนไม่ค่อยสิว้าสู่ฟังเอ้เอเอ่่อี่เอ่่เอ่อเอ่่ค่อยสิเอ่เ่เจ้าฟังนเ่เจ้าเับเอินล้านเอ่อเอ่่ตเองลุ้นเพียงแต่เจ้าับส สินค้าผ่านเอซิลิดา QR เอากระหับตัวอยู่ห้านคอยมีต่ปอาย QR ธนาคารเอซิลิดาเออดีแล้วนี่คอยสีว้าสู้ฟังเด้อธนาคารเอซิลิดาเพื่อนมีโครงการนะฮับเงินล้านโดยบ่ต้องลุ้นเพียงแต่หับสำละผ่านเอซิลิดา QR ซึ่งรางวัลชีนหนึ่งจะได้ฮับเงินสดหนึ่งล้านกีบต่อหนึ่งเดือนต่อหนึ่งห้านค้ามีห้ารางวัลต่อหนึ่งเดือนรวมมีสิบห้ารางวัล รางวัลที่2จะได้รับเงินสด5 0 0นกีบต่อ1เดือนต่อหนห้านค้ามี5รางวัลต่อ1เดือนรวม15รางวัลและรางวัลที่3จะได้รับเงินสด2 0,000นกีบต่อ1เดือนต่อ1นห้านค้ามีจํานวน10รางวัลต่อ1เดือนรวม30รางวัลเริ่มตั้งแต่วันที่1ตุลา2024 3 1 s ันวาล2024สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร1500 โอ้ยใส่ถุงมืงอขอกับโบฮู้เนาะขอบใจเด้อที่เจ้ามาบอกค่อยนะ่ะคนละบ้าตั้งแต่อ,อกหักอยู่โอ้คนละเมื่อยเกนาะมาไกลน้อยนี่กับปานนั่นเออกลับก่อนเด้อโซกหมันขับเงินล้านโดยบท้องรุ่นเพียงแต่ทานหับสำาัะสินค้าผ่านเอซิลิดาคิวอาร์ Q R. มอบเงินรางวัลให้กับหานค้า 1. น่เงินรางวัลหนึ่งล้านกีบต่อหานค้าต่อเดือนให้กับหานค้าที่มียอดการหับสำาหรึ่พธุรกรรมขึ้นไป จำนวน5้ารางวัลต่อเดือน2เงินรางวัล5 0 0แสนกีบต่อห้านค่าต่อเดือนให้กับห้านค่าที่มียอดการหับสำหรับห้าห้อยธุรกรรมขึ้นไปจำนวน5้ารางวัลต่อเดือน3เงินรางวัล200แ0,000นกีบต่อห้านค่าต่อเดือนให้กับห้านค่าที่มียอดการหับสำหรับสามห้อยธุรกรรมขึ้นไปจำนวน10รางวัลต่อเดือนเริ่มแต่วันที่1ตุลาไปจนถึงวันที่31ธันวาปีปสี2 0ี4สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม180 0 0 2 1 4